ต้นหอมศกุนตลา อย่างที่อย่างที่ไปเมืองจีน
เออไปเมืองจีนเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาออกต่างประเทศเราจะลนลานมากไม่กล้าไปต่างประเทศคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะดูโง่ภาษาก็ไม่ได้
อืมอืมอืม เออ
จะมีผู้จัดการเจสซี่อ่าคุณเจสซี่เนี่ยจะไปด้วยตลอดมันจะรู้ดีแล้วก็เวลาออกออกไปทางตมไปต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาจะสแกนตัวเรา
อืม เออเออ
ใบเราต้องเราต้องนี่ที่บอกไว้เลยนะเผื่อไม่ได้เคยไปเมืองนอกเอ
เออ
อ เขาจะมีใบขาเข้าขาออกให้เรากรอกเออขาเข้าขาออกเนี้ยเราไปถึงเนี่ยเราก็
เออเออ
เข้าเข้าที่ตรวจสแกน ก็เอานิ้วแตะยิ้มยิ้มแล้วอีมันก็จะมีที่สแกนวืดวืดวืดอ่าเจสซี่เดินนำไปก่อนเจสซี่จะคอยดูแลเราตลอดพอเราออกไปปุ๊บเจสซี่บอกว่าฉีกขาออก
เออ
เดี๋ยวนี้ตรวจถึงข้างในมันต้องคิดว่ากูต้องเอาอะไรยัดไปแน่เลยอ่ะก็เลยแบบ
เออเออ
แล้ววางในตะกร้าแล้วตะกร้าคืออยู่ตรงเนี้ยเราก็คิดฉีกขาออกแล้วขาวางในตะกร้ากำลังจะยกแล้วนะอีเจสซี่บอกอีโง่โอ้ยมึงฉีกใบขาออก
ที่ขาออก
ฉีกขาออกแล้วเอาวางที่ตะกร้า
แล้วมึงทำยังไงแล้วหอมทำไง
เขาฉีกขาออกแล้วเอาวางที่ตะกร้า ตะกร้าสูงมากเลยคือเขาอะให้ฉีกใบขาออกแล้วเอาวางที่ตะกร้าตะกร้าอยู่ข้างบน อีโง่กูบอกให้ฉีกใบขาออก เพราะกูจะไม่รู้หรอกกูเพิ่งออกมาจากห้องตรวจกูก็นึกว่าตรวจข้างในด้วย เผื่อยาเสพติดถูกซุกซ่อน ก็คิดมอง
ฉีกขาออก เมื่อกี้ผ่านเมื่อกี้ผ่านตมไปแล้วตอนไปเที่ยวจริงๆอย่างที่
ค่ะ ฮ่องกง
ฮ่องกงเหรออืมก็ไปทำเปเปิ่นเลอะเทอะ
ฮ่องกงที่ไปเนี่ย ก็จะเข้าห้องน้ำไง
อืม
แล้วประเทศนั้นไม่มีสายชำระ
เออถูกถูก
เราฉลาดเราต้องซื้อทิชชู่เปียกน่าก็ให้ผู้จัดการไปซื้อ
อ่ะ
มันก็แบบเดินกลับมา อันนี้ละมือมันไม่ภาษาอังกฤษอะแต่ว่ามันไม่ภาษาอังกฤษหมดเลยเราก็เออโอเค
เออ
เราก็ไปเช็ดคือต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีผ้าเย็น ที่ไม่ใช่ทิชชู่เปียก เข้าใจว่าผ้าเย็นนะคะ
เออเออ
มันจะผสมเมนทอล
มันเหมือนกับแป้งตางู
ใช่มันเย็นเหมือนแป้งตังงูเลยคือถ้าเราถ่ายละครแล้วเราผ้าเนี้ยเช็ดอะดีมากแล้วเวลาโดนพัดลมอะมันเย็นวูบวาบวูบวาบ
บรูเออเออ อย่างเงี้ย
เออ แล้วเราก็แบ่ง
ดื้อดื้ออย่างเงี้ยมันจะมันจะดื้ออย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่ดีมากถ้าเจอที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีขายเออมันจะเย็นมากแล้ว
เออเออเออ
ต่างคนต่างแยกกันไปแบ่งทิชชู่พอเดินออกมา อีผู้จัดการขี้ไง เดินแบบ อีหอม มึงแสบตูดเหมือนกูปะวะ
และแต่แต่เราไม่ได้เช็ดตูดนี่
แต่หอมบอกว่า แต่ว่าแต่กูไม่ได้ขี้
<laughs>
กูเยี่ยว เห็นไหม
ดรีดรีเดินแล้วดรี
โอ้ แล้วแบบว่า
ดรี อ่ะ
ทำไมทิชชู่เปียกเมืองนี้มันเย็นจังวะมึง แล้วก็หงายหงายดูก็แบบว่า มันไม่ใช่แล้วล่ะว่า แล้วก็ไม่เคยรู้เลยนะ ว่าต่างประเทศอ่ะมีผ้าเย็นจนกระทั่งกลับมาเมืองไทยแล้วเขาเอาผ้าเย็นมาใช้ที่กองละคร
เออเออ
กูเพิ่งรู้ว่าไม่นานมานี้ด้วย กูยังเข้าใจอยู่เลยว่า
ดรี
ผ้าที่ฮ่องกงอ่ะมันมีแบบเย็น
ตอนเดินออกจากห้องน้ำมันยังไงวะ
โอ้ยนึกว่าเอาแป้งตางูทาอารมณ์นั้นเลยอ่ะเออทาตรงนั้นอ่ะแล้วแบบลมกกอากาศหนาวฮ่องกง
เออ
เดินหน้าแดงกันทั้งคู่เลย ดูกิสาเกดูกิสาเกกันมา อีนั่นก็เดินอย่างนี้อีผู้จัดการเดินอย่างนี้อีนี่เดินอย่างนี้